ขยี้ตารัวๆ ตั๊กแตน-ชลดาสวยขึ้นกว่าเดิมมาก ผอมหุ่นเซี้ยะ อกเอวสะโพกมาเต็ม ทำเอาบรรดาแฟนคลับถึงกับต้องขยี้ตารัวๆกันเลยทีเดียว เมื่อได้เห็นลุคใหม่สุดปังของศิลปินลูกทุ่งซุปตาร์ ตั๊กแตน-ชลดา เจ้าของเพลงฮิตงึดจักเม็ด โคตรเลวในดวงใจ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะภาพถ่ายเซตล่าสุด ที่เจ้าตัวได้นำมาลงบนอินสตาแกรม @ตั๊กแตน_ชลดา ขณะเดินทางไปถ่ายทำรายการคุยแซ่บโชว์ ได้เผยให้เห็นความสวยออร่าในชุดคอสตูมสีขาว โชว์สรีระทรวดทรงสุดเซ็กซี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอวบางไซส์เอสที่ทำเอาหลายคนถึงกับตะลึงในความผอมไปตามๆกัน แต่ที่สะดุดตาไม่น้อยไปกว่านั้น ก็คือหน้าตาของตั๊กแตน-ชลดาที่ดูสวยขึ้นหวานขึ้น แถมยังละมุนชวนมองอย่างที่สุด จนบรรดาแฟนคลับอดไม่ไหวที่จะต้องคอมเมนต์ถามหาเคล็ดลับจากความปังของเจ้าตัวแบบรัวๆกันเลยทีเดียว ว่าแต่สวยแซ่บหุ่นสับครบสูตรขนาดนี้ ห้องหัวใจมีคนจับจองหรือยังจ๊ะ สาวตั๊กแตน อีอีขอขอบคุณภาพตั๊กแตน_ชลดา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ